สวัสดีครับแม่
สวัสดีจ้า
มื้อนี้เจ้าสิอ่อมเขียดบ่
ข่อยอันอูพี่น้อง
อูอีหยังนี่
อูลูกต่อ ใส่ผักอีตู่ ใส่ต้นหอม
โอ้ ตัวต่อติแม่นี่
แม่น
พี่น้อง ตัวต่อเด้อครับเด้อ บ่แม่นอูหวกเด้อ
อูลูกต่อ ใส่เครื่องปรุงแล้วเรียบร้อย
จีแซ่บไหมพี่น้องดู อันนี้มันหยังอีกบัดนี้
ก้อย
ปาด เนื้อสดๆ พี่น้องเอ้ย ของเปิ้นอูลูกต่อ ของบ่าวเพชรอูซี้นพี่น้องเอ้ย มา ก้อยเดิก ก้อยเดิกพี่น้อง ก้อยเดิก สาวมนได้เนื้อสันมางามเลยพี่น้อง เนื้อสันงามอีหลี ทำการซอยไว้เรียบร้อย จัดการกันเลยพี่น้องเอ๋ย เอาพี่น้อง อันนี้ทำการอูไว้เรียบร้อย เพียต้ม
บีกับเพีย นอนเพียก่อนพี่น้อง
มาลูก พี่น้องบัดนี้ เปลี่ยนถ้วย ใส่นัวเข้าไป ตามด้วยน้ำปลา ขั่วนี่ครับ แซ่บทั้งตัวนี้แหละพี่น้อง พริก
ก้อยเนื้อเลยพี่น้อง แซ่บบ่แซ่บ แซ่บไปก่อน
โอเค พี่น้องมาดู พ่อเราไปยังแม่เนี่ย
ค่ะ
มาพี่น้องเรียบร้อยครับผม ลาบซี้นพี่น้องไม่ได้กิน โอ้ อาทิตย์กว่าแล้วครับผม อันนี้กะอูโตต่อ ลูกต่อเด้อพี่น้องเด้อ สาวมนจัดมา ผักซัมมะปิพี่น้องเอ้ย มาจัดกันเลยครับผม
มาค่ะพี่น้องคะ มากินข้าวนำกันเด้อ มาค่ะ สวัสดีค่ะ
มาพี่น้องมา
เนี่ยนะคะ นี่บอก เอาพี่มา พี่มา พี่ ย่างสิแหละพี่น้องค่ะ ขอโทษขออภัยหลายๆ บ่ได้กินดีหรอก เพราะว่าถ้ากินข้าวพร้อมกันนะเป็นจังซี่ มันเบื่อ
เดี๋ยวจะไปอาบน้ำของบอย
อาบได้ได้น้ำ แซ่บบ่ก้อย
ไว้เป็นเล่นไปเลย
พี่น้อง
ร่มพี่น้องนะครับ ยอดเลย เอาให้แม่กินก่อน แม่พอสิเอาจัดการคนหน่อยให้แม่กินก่อนพี่น้อง
เห็นบ่ บังกล้องอีกแล้ว จะเป็นยากนะพี่น้อง
จริงเหรอ
มาเด้อค่ะ มาเด้อพี่น้อง ข้าวก็กินแล้วได้ แม่ป้อนข้าวแล้ว
อันนี้รู้ไหม นี่
ซื้อลูกต่อมาจากตลาดแต่เมื่อวานนี่นะ หากะเฮ็ดกิน หาแต่เห็นในตู้เย็น สั่นละลืม
โอ้
ให้แม่เป่าให้มา เป็นไร
อย่ากวนแม่เลยพี่น้อง
กินข้าวเหนียว กินรส
เอาคนกวนไป
บัดมื้อยากเลย บัดมื้อบ่ฮู้ก็ฮู้ ฮู้ ลูกต่อซื้อเป็นโล โลละ 600
โลเท่าไหร่ประมาณ
600 หรือห้างละ 600 จำบ่ได้ อันนี้มันจะเป็นกองสองกอง 150 เปิดอารมณ์มันใส่เท่ฮ้อนคัก บ้านหลังนี้ทรมานฮะ ฮ้อน มันดีแต่ว่าอยู่ใกล้สวนเจ้าของซื่อๆ ดอก ถ้าแม่นอยู่ไกลสวนน่ะบ่เอาละ ย้ายแล้ว ฮ้อนบ่ไหว ตอนอยู่ในเมืองน่ะกะ เดือนละ 4,000 คือกันเนาะ มันมีแอร์สบายตัวนั้น ไฟนี่กับไฟใช้ไฟเจ้าของนะพี่น้อง ไฟพิเศษนะ ตัวขอมาแหละ ไฟต่อพ่วงกันกับบ้านหลังนั้น บ้านหลังใหญ่ ครับ ครับ ถ้าไปค้างไฟไปปิ้งบ่ได้พี่น้อง แปลกคือกัน ถ้ามันซื้อมาเป็นฮังแล้วไปปิ้งใส่ไฟเอามากินน่ะ กินบ่ได้พี่น้องเอ้ย แพ้บวมเบิดโต แต่ว่ากินแบบนี้บ่เป็นหยัง แต่มันเกี่ยวหยังกันเนาะ หมาก็เป็นตาดูโตนะ เจ้าของก็เลิกจากมา คล้ายแต่ว่าหมาเนี่ยดีแน่พี่น้องค่ะ กลางค่ำกลางคืนคนมาก็ฮู้เมื่อได้ยิน เตือนเฮาได้ดี ต้องย้านมีหมาพี่น้อง พ่ออยากกินก็มากินแม่ แม่เอาลูกให้
แม่มันเอื้อนเสียงได้ยิน
มากินต่อหิวนะ เดี๋ยวเอาลูก
กินเลย กินเลย
ส่วนเห็นบ่ แล้วแต่มื้อเด้อพี่น้อง มานาน้อย เป็นอากาศมันร้อนนำหั่นล่ะ ก้อยมันบ่กินเด้อ มันดิบพี่น้อง มันเฮ็ดสะอาดอยู่ดอกว่า มื้อๆ ก็จักสิเฮ็ดกับข้าวอิหยังดอกพี่น้องเอ้ย คิดบ่ออก กินหยังก็พอได้กินอยู่ อยู่อีสานแฮงคัก แฮงได้กินครบ อาหารป่าอาหารดง
เป็นยังไงข้าวเหนียว ได้อาบน้ำใหม่แล้วเพิ่น
มาถูกจ้าเร็ว ถูกจ้าป้าลุงเร็ว
นะ
ไม่ได้ค่ะ ไม่ได้
เห็นบ่ มันเข้าไปเข้ามาเห็นบ่
อิ่มไปหลับพี่น้องค่ะ ไปพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ